ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องครอบครัวก้อมกรเก้วครับ ในวันนี้เรื่องราวของเรานะครับ ก็ยังหนีไม่พ้นซีรีส์ชายรักชายนะครับ หรือซีรีส์วายนะ ครั้งนี้นะครับก็ขอบอกทุกคนเลยครับว่าเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการดัดแปลงหนังนะครับที่ค่อนข้างมีความละมุน มีความหวานซึ้งแบบสุดๆเลยนะแล้วก็สอดแทรกไปด้วยฉากแอคชั่นและการต่อสู้นะครับที่ดุเดือด นะผมพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ ทุกคนคงจะอยากดูแล้วครับว่าเรื่องราวที่ผมนำมาเสนอในวันนี้จะชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ รับชมเรื่อง เกย์เดือดแค้นยากุซ่าครับ บรรยายโดยผมนพรัตน์ ก้อมกรแก้วครับ เหตุการณ์นะครับเริ่มต้นที่ชานเมืองแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราเห็นว่ามีรถอยู่มากมายหลายคันเลยนะครับ ที่มาจอดรายล้อมอยู่ณที่แห่งนี้ ที่นี่นะครับเป็นที่นัดประชุมของแก๊งยากุซ่าครับ ซึ่งเป็น แก๊งที่มีอิทธิพลมากในญี่ปุ่นนะเขามานัดคุยกัน แล้วก็มีชายคนหนึ่งครับ ลงมาจากรถเขาสวมแว่นตาสีดำถือกล่องบางอย่างอยู่นะครับ ชายคนนี้ชื่อว่า ซาโตะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีชายหนุ่มนะครับ ถือปืนลูกซองนะครับ ค่อยๆย่องเข้ามา หน้าตาของเขานะครับ ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะ แต่ว่าน่าจะเป็นคนสัญชาติอเมริกันนะครับ ชายคนนี้ชื่อว่านิกนะครับ เขากำลังแอบตาม ซาโตะอยู่นะครับ และเขาก็ได้พบว่าซาโตะนั้นเป็นยากุซ่าที่มีอิทธิพลมากในประเทศญี่ปุ่นแห่งนี้ครับ ในตอนนี้ซาโตะนะครับได้เข้ามาพบกับผู้นำของแก๊งต่างๆนะครับ เขาทำความเคารพแล้วก็มาพบหัวหน้าแก๊งครับ ในตอนนี้นะครับเขาก็ได้พูดคุยกับหัวหน้าแก๊งนะครับ เล่าถึงผลงานที่เขาได้ทำพูดถึงสิ่งที่เขาได้ทำเพื่อแก๊งของเรา แต่ด้วยความที่หัวหน้าแก๊งนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรใครง่ายๆนะ เขายังมีความขุ่นเคืองใจนะครับ แล้วก็คิดว่าซาโตะนี่น่าจะยังไม่ภักดีกับตนเองนะครับ เขาก็เลย บอกให้ซาโตะเนี่ยนะครับพิสูจน์ตนเองนะด้วยการตัดนิ้วก้อยของตนเองครับ ดูซิว่าซาโตะเนี่ยจะยอมเสียสละนิ้วของตัวเอง เพื่อแสดงถึงความภักดีได้หรือไม่ คนที่อยู่ในแก๊งยูกุซ่าแห่งนี้ได้ จะต้องมีความภักดี แล้วก็ไม่ลังเลครับที่จะยอมสละชีวิตเพื่อทุกคนในแก๊งนะครับ นั่นคือสิ่งที่หัวหน้าแก๊งนะครับ อยากจะให้ซาโตะได้พิสูจน์ตนเองครับ ซาโตะครับหยิบคาตานะมีดสั้นของเขาขึ้นมาครับ แล้วก็ตั้งท่าวางเพื่อที่จะเฉือนนิ้วของตนเองครับ เขาจ้องมองไปที่หัวหน้าแก๊งครับ ก่อนที่เขา จะเฉือนนิ้วตนเองนะครับ แต่ในขณะนั้นครับ ก็มีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น อยู่ๆครับพวกชาวนานะครับที่อยู่ในสวนไร่ก็ ชักปืนออกมาครับแล้วก็ยิง คนในแก๊งนะครับที่อยู่ข้างนอกนะครับ เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าคนเหล่านั้นนะครับเป็นคนของซาโตะครับเพราะว่าซาโตะเนี่ยมีแผนครับอยากจะโค่นล้มหัวหน้าแก๊งนะครับ เขาก็ พยายามครับที่จะเข้าใกล้แล้วก็จะฆ่าหัวหน้าแก๊งครับแต่พอดีครับนิกเข้ามาพอดีเขาก็จ่อปืนครับ แล้วก็บอกทุกคนว่า อยู่นิ่งๆนะครับแต่ว่าซาโตะครับยังไม่ทันได้ฆ่าหัวหน้าแก๊งนะครับรีบวิ่งหนีก่อน ส่วนนิกก็วิ่งตามครับแล้วก็เล็งปืนลูกซองกะว่าจะยิงใส่ซาโตะครับ แต่สุดท้ายครับนิกก็เลือกที่จะไม่ยิงครับนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีเหตุผลอะไรบางอย่างของเขา นิกทิ้งปืนแล้วก็ วิ่งตามซาโตะไปครับ หลายคนคิดว่า เรื่องราวนี้นะครับอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างสองคนนี้แต่ เรามาดูความจริงกันดีกว่าครับว่า ตกลงแล้วความเป็นมาของสองคนนี้มีความเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์กันยังไงครับ ก็ย้อนกลับมาที่เมื่อหลายวันก่อนนะครับ นิกเนี่ยกำลัง ขับรถมอเตอร์ไซค์ของเขานะครับ เพื่อที่จะไปหาชายอันเป็นที่รักของเขานะครับ คนคนนั้นก็คือ ชาลีครับ ชาลีนั้นเป็น คนที่ หน้าตาหล่อเหลาเอาการนะครับมีความน่ารักแล้วก็ค่อนข้างขี้เล่นนะครับสำหรับชาลีนะ แล้วก็ชาลีนะครับมักจะล้อนิกว่าเป็นไอ้กระทิงถึกนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ ชาลีนี่ชอบแกล้งนิกก็คือเขามักจะแสดงตนว่าตนเองเป็นมาทาดอร์ครับแล้วก็จะพยายามล่อกระทิงนะครับ โดยการทำท่าล่อกระทิงแบบมาทาดอร์ นะ สัญลักษณ์แบบนี้ครับก็พอจะเดาออกครับว่าสิ่งที่ชาลีต้องการจากนิกนี่คืออะไรครับ ผมคิดว่า เสร็จจากนี้นะครับชาลีนี่คงโดนจัดหนักแน่นอน นะสำหรับในค่ำคืนนี้ของพวกเขาสองคนครับ พอหยอกล้อกันเสร็จแล้วนะครับตามประสาแฟนนะ ชาลีก็ขึ้นรถไปกับนิกนะครับเพราะว่าวันนี้เขามี นัดกันนะครับว่าเขาจะ ไปทานข้าวเที่ยงกันนะครับไปดื่มไปสังสรรค์กันเพื่อที่จะ คุยแล้วก็ตกลงกันว่าทริปช่วง holiday เขาจะไปที่ไหนกันดี เขาก็มาที่ร้านอาหารมาดื่มแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ก็ คุยกันนะครับว่าจะไปหลายที่เลยนะแต่ว่าสุดท้ายครับสรุปก็คือเขาจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันครับ คราวนี้นะครับพวกเขาก็ขึ้นเครื่องบินนะครับแต่ เหมือนกับว่า มันก็มีบางสิ่งบางอย่างนะครับมาขัดขวาง นะความสุขของเขาสองคนนะครับนั่นก็คือ มีคนมานั่งคั่นกลางระหว่างเขาครับคนคนนั้นก็คือซาโตะครับคนญี่ปุ่นนี่แหละ ที่ได้หมายเลขที่อยู่ตรงกลางพอดี ทางชาลีกับนิกก็พยายามคุยแล้วก็พยายามตกลงกับซาโตะนะครับว่าขอสลับที่ได้ไหมเพราะว่า ผมมาเป็นเพื่อนกันนะครับอยากจะนั่งใกล้กันแต่ซาโตะเนี่ยก็ทำท่าทางกวนตีนนะครับแล้วก็ไม่ใส่ใจครับที่จะฟัง ความต้องการของสองคนนี้เลยนะซาโตะก็ได้แต่นั่งคั่นกลางแล้วบอกว่า คนเราต้องรักษากฎระเบียบกติกาของสังคมดิ ไม่ใช่ว่าอยากนั่งตรงไหนก็นั่งได้ไอ้คนอเมริกันนะครับโอ้โหฮะ นี่คือคำพูดที่ซาโตะนะครับสวนกับทั้งสองคนนะ เรียกได้ว่าซาโตะนี่ คงไม่อยากจะเป็นมิตร กับนิกแล้วก็ชาลีแล้วครับนิกกับชาลีก็ค่อนข้างจะแบบเขม่นมากครับเขม่นซาโตะมากเลยระหว่างที่ นั่งบนเครื่องบินกันนะครับ และในที่สุดนะครับตอนนี้พวกเขาก็มาถึงญี่ปุ่นจนได้นะครับแล้วก็พยายามเดินลงจากเครื่องบินกันครับ แล้วไอ้ซาโตะก็มาคั่นกลางอีกเหมือนเดิมครับไอ้นี่นี่สุดยอดจริงๆครับ จะคั่นกลางระหว่าง ความรักของเขาสองคนไปทำไมเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับนิกกับชาลีนะก็เดินเที่ยวในญี่ปุ่นนะครับ ในยามค่ำคืนนะเห็นแสงสีเห็นความศิวิไลต่างๆที่ญี่ปุ่นนะครับความสวยงาม แต่สิ่งที่นิกกับ ชาลีนะครับค่อนข้างชอบแล้วก็ประทับใจนะครับก็คือแก๊งมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับป่วนเมือง นะแล้วก็บิดรถดังแว้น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 นะครับแล้วก็ บิดรถนะครับให้เกิดเสียงดังเนี่ยโอ้โหสองคนนี้ชอบมากเนื่องจากว่าเป็นขาซิ่งเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่า ชอบอะไรแบบนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับก็มี ชายขี่มอเตอร์ไซค์คนหนึ่งครับขับรถแล้วก็หันรถมาทางชาลีครับชาลีด้วยความที่เป็นคนขี้เล่นแล้วก็อยากจะลอง หาเพื่อนใหม่ๆแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับเขาก็เลย เล่นเกม เหมือนเดิมครับ เล่นเกมมาทาดอร์ของเขานะครับที่ เป็นเกมล่อควยนะครับ ล่อกระทิงนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นกระทิงญี่ปุ่นนะครับมาลองดูครับว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยจะเล่นกับเขาหรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่านะครับคนญี่ปุ่นคนนี้ก็เล่นตอบกับชาลีนะครับแต่เป็นการเล่นตอบแบบแรงหน่อยเขาคว้าเอาเสื้อของชาลีนะครับแล้วขับรถหนีไปนะครับชาลีเห็นแบบนั้นนะครับก็ร้องตะโกนเรียกเลยว่าเฮ้ยไอ้ยุ่นเอาเสื้อกูคืนมานะครับ ไอ้ยุ่นเนี่ยก็ จอดรถนะครับแล้วก็รอจังหวะให้ชาลีวิ่งไล่ตามครับ ส่วนนิกเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ย นายไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องตามมันไปหรอกปล่อยมันไปนะครับแต่เนื่องจากว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่ชาลีรักมากนะครับเขาอยากจะได้คืนครับเขาเลยวิ่งตามไปนะ นิกนี่พอ เห็นท่าไม่ดีแล้วครับก็ วิ่งตามไปเหมือนกันตอนนี้ครับมอไซคันนี้ก็ขับลงไปที่ทางใต้ดินนะน่าจะเป็นทางไปรถไฟใต้ดินนะครับค่อนข้างมืดมากนะแต่ชาลีครับ ก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับว่ามันจะมืดมันจะเปี่ยวมันจะอันตรายไหมวิ่งตามอย่างเดียวเพราะว่าอยากได้เสื้อคืนนะครับ ส่วนนิกก็วิ่งตามครับด้วยความที่เป็นห่วงชาลีกลัวว่าชาลีจะโดนล่อลวงนะครับเขาก็ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ทั้งบรรยากาศทั้งการกระทำของแก๊งซิ่งมอไซค์ แต่ในขณะเดียวกันครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การถูกขัดขวางอีกแล้วครับ โดนซาโตะขัดขวางไม่พอยังโดนกรงเหล็กขัดขวางระหว่างเขากับชาลีอีกใครเป็นคนทำแบบนี้นะครับ เรามองไปเราจะเห็นว่ามีแก๊งมอเตอร์ไซค์นะครับกำลังขับรถล้อมรอบชาลีไว้อยู่พวกนี้ต้องการอะไรกันแน่ และในที่สุดครับเราก็รู้แล้วว่าคนที่ ทำเรื่องนี้นะครับก็คือซาโตะนั่นแหละไอ้ซาโตะที่มันคั่นกลางระหว่างเขาสองคน เขามีแผนการบางอย่างที่จะต้อนรับชาวอเมริกันสองคนที่เขาไม่ชอบขี้หน้าครับ นิกก็ได้แต่ร้องเรียกชาลีชาลีหนีไป รีบหนีสิชาลี เป็นห่วงชาลีมากเลยนะครับ ทั้ง เขย่ากรงเหล็กพยายามที่จะ พังเข้าไปนะครับแต่ว่ากรงเหล็กนั้นแข็งแรงมากทำอะไรไม่ได้เลย ส่วนซาโตเนี่ยมันก็ชักดาบคาตานะสั้นของมันออกมาครับ ทันใดนั้นแหละนิกก็คิดได้ครับว่า อันตรายบางอย่างจะต้องเกิดขึ้นกับชาลีแน่นอนครับ ในขณะนั้นนะครับไอซาโตเนี่ยก็เอาดาบคาตานะของเขานะครับ รูดไปกับพื้นนะครับจนเกิดประกายไฟครับ และสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับก็เกิดขึ้น ดาบคาตานะนั้น หวดเข้าไป เฉือนที่คอของชาลีครับจน หัวของเขาหลุดออกจากบ่า ชาลี ตายในที่สุดต่อหน้าต่อตาของนิกครับ คุณคงเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมนิกถึงได้เครียดแค้นนะซาโตะมากขนาดนี้นะครับเพราะว่าซาโตะเนี่ย ได้ฆ่าชีวิต ของคนที่นิกรักมากๆครับไปจากเขาต่อหน้าต่อตา ความแค้นครั้งนี้นะครับมันต้องสะสาง ตอนนี้ครับซาโตะก็วิ่งมาเจอรถวิบากครับแล้วเขาก็ ขับรถวิบากหนีนะครับ ส่วนนิกเนี่ย ก็ไม่ย่อท้อครับยังหยิบรถวิบากอีกคันแล้วก็ขับไล่ตามครับตอนนี้นะครับทั้งคู่นะครับขับรถไล่ล่ากันนะครับท่ามกลาง หาฝนแล้วก็พื้นโคลนที่แฉะครับไม่ว่าจะชื้นแฉะขนาดไหนแต่ทั้งคู่เนี่ยก็พยายามขับไล่ล่ากันครับจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องตายไปจากกันเลยครับตอนนี้คือดุเดือดมากครับในขณะนั้นครับ นิกก็ขับรถ มาแซงหน้าซาโตะนะครับแล้วก็หาวิธีครับหยุดรถของซาโตะนะครับด้วยการขับรถตัดหน้าซาโตะทำให้ซาโตะเสียหลักแล้วก็ล้มไปครับ จากนั้นนะครับ เขาทั้งคู่ก็ตะลุมบอลกันครับพยายามที่จะตีต่อยกันพยายามที่จะ ระบายอารมณ์ความรู้สึกที่อัดอั้นในใจครับต่อกันนะครับ ทั้งซาโตะทั้งนิกนะครับก็ตีต่อยกันไปต่อยกันมาปั้มกันไปปั้มกันมานะครับ เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีฝีมือทั้งคู่นะครับก็เป็นการแลกหมัดกันอย่างสูสีแต่ว่าสุดท้ายครับ คนที่ พลาดท่าที่สุดก็เป็นซาโตะเองนี่แหละครับ ที่แพ้เชิงมวยของนิกนะครับ แล้วเขาก็โดนนิกกระชากที่คอเสื้อครับ นิกบอกว่าแค้นครั้งนี้แกจะต้องชดใช้ จากนั้นนะครับเขาก็ มองไปที่พื้นครับ พอซาโตะมองไปที่พื้นตามเขาก็เห็นว่ามันมีท่อนไม้แหลมๆนะครับโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ก็จบไปนะครับสำหรับ เกย์เดือดแค้นยากุซ่านะครับผม ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับภาพจากเรื่อง Black Rain นะครับฝนเดือดนะครับก็เป็นหนังเก่าแล้วนะตั้งแต่ปี 1989 นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเอาภาพต่างๆเขามาดัดแปลงอีกทีนึงนะครับเพราะว่านักแสดงนี่เป็นนักแสดงฝรั่งแล้วก็มีอายุมากแล้วนะครับก็มาปรับให้หน้าเขาหนุ่มขึ้นให้ดูดีขึ้นนะครับน่าดูชมขึ้นนะครับ ก็ อยากจะแนะนำนะครับเรื่องนี้เลยนะเป็นเรื่องที่สนุกพอสมควรเลยนะครับเป็นเรื่องของการ ไล่ล่าผู้ร้ายนะครับซึ่งเป็นแก๊งยากุซ่านะผู้มีอิทธิพลนะครับเราจะจับเขายังไง เราก็ จะต้องสืบและหาหลักฐานนะมาจับผู้ร้ายครับ อันนี้คือเรื่องราวจริงๆนะของเรื่อง Black Rain นะครับแต่ว่าที่ผมเอามาดัดแปลงนี่ก็เนื่องจากว่าภาพบางอย่างนะสามารถเอามาดัดแปลงให้ ให้ได้อีกมุมมองหนึ่งนะเพราะว่าผมคิดว่าการที่ผมเนี่ยบรรยายตามความคิดตามแนวคิดของตัวเองมันน่าจะสนุกกว่าที่ผมบรรยายตามเรื่องราวข้อเท็จจริงที่เขาได้ทำนะครับ วันนี้ก็สนุกมากๆครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมรับฟังช่องครอบครัวก้อมกรแก้วของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ